ใหม่ล่าสุด เหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu
สวัสดีครับ ผมเซลนิดครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย อีซูซุ UNT สี่ นครินทร์ครับ วันนี้เราจะพามาชมเจ้า New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันที่ หก ครับ วันนี้ก็อยู่กับรถตัวจริงครับ หนึ่งจุดเก้า เกรด M เกียร์ออโต้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท สีเทาแลมโบครับ ตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สี สีเทาแลมโบ สีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่ มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหน้าและหลังครับ มาดูกันแต่ละจุดว่ามีอะไรไปบ้าง ในส่วนของฝากระโปรงเป็นดีไซน์แบบใหม่ กระจังหน้าแบบ three dimension ครับ แล้วก็กันชนหน้า ตัวนี้นะเป็นนวัตกรรมใหม่แบบ Aerodynamic ที่สำคัญเลยตัวไฟหน้าครับ ดีไซน์แบบใหม่เป็นไบ แอล อี ดี Projector ตัวนี้เป็น Full แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daylight และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน อ่า ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยจะดีไซน์ออกมาเป็นสองสีครับ ก็คือสีเทาและก็สีดำนะครับ ตัดกัน ตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ลายจะคล้ายๆกับแม็กเขากวางนะ ตัวยางเป็นยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ยางเป็นของ Bridgestone เหมือนเดิมครับ ตัวระบบเบรกด้านหน้าจะเป็น ดิสเบรกนะครับ มีครีบระบายความร้อน ด้านหลังจะเป็นดัมเนาะ มิติของตัวรถนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็ในส่วนตัวของเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และก็ สามจุดศูนย์ ครับ มาดูด้านข้างครับ ก็จะมีโลโก้ของ Hi-Lander ติดอยู่ที่แก้มทั้งสองข้างครับ ตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว ที่กระจกมองข้างเป็นสองสีสีดำและ ตัดกับสีเดียวกับตัวรถ มือเปิดยังเป็นมือเปิดโครเมียมครับ เรามาดูด้านข้างกันเป็นไง นี่คือตัว สี่ ประตู Hi-Lander นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรด L หรือเกรด M ก็จะมีมิติตัวรถเหมือนเหมือนกันต่างกันที่ลายของล้อแม็กครับ ในตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด อย่างที่แจ้งไว้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นดัมเบรกครับ มาดูด้านท้ายของรถบ้างครับ ตัวนี้ไฟท้ายมีการดีไซน์ใหม่ครับ เป็นแบบ แอล อี ดี สาม เส้น เป็นไฟเบรก แอล อี ดี แบบนี้นะครับ กล้องหลัง built-in มากับตัวรถ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ มีตัวเตือนนะครับ ขณะถอยด้วย มือเปิดก็ยังใช้ตัวเดียวกับรุ่นเก่าได้อยู่นะครับ แต่ตัวของฝาท้ายเนี่ยมีการดีไซน์ออกมาใหม่ด้วย แบบนี้เลย อ่า ตัวช่วงล่างก็ยังเป็นระบบแหนบสามแผ่นอยู่นะครับ พร้อมกับสปริงเนาะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันบ้างครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ในมุมมองของผมก็สวยสะดุดตานะครับสำหรับเจ้าตัว New D-Max ตัวนี้นะครับตัวกุญแจก็ยังเป็น ปุ่มเปิดปิดได้อยู่นะครับด้านข้างแผงประตูนะครับดีไซน์แบบมิมุระเนาะตัวปรับกระจกพับกระจกอะไรนะยังมีมาให้เหมือนเดิมครับพวงมาลัยนะครับควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยมีมาให้พร้อมนะครับพวงมาลัย multifunction หรือ Push Control มีมาครบนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับเป็นทัชสกรีนแล้วก็สามารถลิงก์กับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว ของเราได้ด้วยนะครับระบบแอร์แยก Dual Zone ซ้ายขวานะครับ เกียร์ออโต้หก สปีดแบบนี้และที่สำคัญครับรุ่นนี้นะครับตัวชาร์จเนี่ยเป็นแบบ Type C แล้วเห็นไหม ถือว่าใช้งานสะดวกครับดีไซน์ภายในก็คือจะตัดสีโครเมียมสีดำนะครับเพื่อเล่นลายแล้วก็ piano black แบบนี้ ตัววัสดุของเบาะนะครับ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง นะ ระบายความร้อนแบบ Coolmax ดีไซน์ใหม่แบบมิมูระด้วย ตัวเบาะนี่ผมได้สัมผัสก็คือมีความรู้สึกว่านุ่มกว่าเดิมนะอันนี้ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับเท่าที่ลองจับดูรู้สึกว่านุ่มแต่พอเรานั่งแล้วก็ยังรับไหล่ได้เหมือนเดิมครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทางด้านคนขับด้วยนะตัวนี้ก็สะดวกสบายครับสำหรับตัวเจ้า New D-Max สองพันยี่สิบสี่ และที่สำคัญตัวนี้เพิ่มระบบเกียร์ Paddle Shift มาให้แล้วนะครับก็คือทำให้ขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับสำหรับ Isuzu เรามีตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับกล้องคู่หน้าสเตอริโอนะครับแคมเมราตัวนี้ก็ มีการปรับองศาของมุมกล้องมาใหม่ด้วยนะครับทำให้ มีความแม่นยำมากกว่าเดิมนะครับในส่วนของตัว เอ ดี เอ เอส เนี่ยนะครับเราก็จะมีตัวช่วยเตือนเบรกด้านหน้าแล้วก็ตัวช่วยเตือนขณะถอยนะครับและสิ่งที่เพิ่มมาคือตัวช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยแล้วก็ช่วยเบรกอัตโนมัติเวลามีรถสวนมาทางด้านขวาด้วยครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าประหยัดและปลอดภัยสำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max ตัวใหม่นี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับและสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจอยากจะจองรถรุ่นนี้นะครับก็สามารถสั่งจองได้แล้วนะครับโทรมาหาเซลล์นี้ได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด หก หนึ่ง หรืออยากมาดูรถจริงที่โชว์รูม Isuzu UNT ศรีนครินทร์นะครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาชมรถจริงได้แล้วนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ขอไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดถูกใจฝากกด Subscribe ติดตามเซลล์นิตไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สุด เหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D